นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเข้าให้โอ้โห
สองเจได้แต้ม
แปดแปดนะครับ เอาซื้อมา
ลูกบอล ผู้สร้างได้แต้ม เก้าแปด
เก้าแปดนะครับคู่สร้างเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอายก
ลูกดี ผู้สร้าง สองเจได้แต้ม กีฬาสองทีมพร้อมครับ เก้าเท่ากัน
เก้าเก้านะครับ เอาเปิด เอายก ฟักเขาให้โอ้โห
บล็อกดี สองเจได้แต้ม
เตะติดบล็อกสองเกิดนะครับ อ่าครับต้องลุ้นนะครับว่าผู้สร้างจะ สามารถชนะเซตนี้เพื่อไปสู่ชิงชนะเลิศได้หรือไม่นะครับ
กีฬาสองทีมพร้อมครับ
ต้องลุ้นกันนะครับ
สิบเก้า
สิบต่อเก้าสองเกอจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟมาโอ้ยแต้มตีเสมอกันนะครับ
เสีย
สิบต่อสิบ
ผู้สร้างได้แต้ม กีฬาสองทีมพร้อม สิบเท่ากัน
สิบสิบ เอาเปิดหนึ่ง เอายก
สองตัวได้แต้ม
เอาแล้วครับขึ้นไปเป็นสิบเอ็ดแล้วครับสองเกอ
กีฬาสองทีมพร้อมครับ
ทักทายมาม่ายำยำด้วยนะครับสวัสดีครับว่างั้นนะครับ
สิบหนึ่งสิบ ลูกออก ผู้สร้างได้แต้ม
ทักทายทั้งเก้าสิบเอ็ดท่านนะครับเราอยู่ที่สนามพุทธบูชานะครับ
เราพร้อม สิบหนึ่งเท่ากัน
สิบหนึ่งต่อสิบหนึ่ง เอาเปิดหนึ่งเอายก ปักโอ้ย
สองตัวได้แต้ม
เอาละครับสิบสองต่อสิบเอ็ดนะครับ
เรื่องของทีมพร้อมครับ สิบสองสิบหนึ่ง
เอาเปิดหนึ่ง เอายก ปักเขาให้เรียบร้อยเปิดหนึ่งยกสอง ปักเขาให้อีกโอ้โห
ลูกดี ผู้สร้างได้แต้ม
เอาละครับ
กีฬาของทีมพร้อม สิบสองเท่ากัน
สิบสองสิบสองนะครับผู้สร้างเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอายก โอ้ย
บล็อกเสียครับสองตัวได้แต้ม
เอาละครับ
กีฬาสองทีมพร้อมครับ สิบสามสิบสอง
สิบสามสิบสอง เอายกปักเขาให้โอ้โห
ลูกดีผู้สร้างได้แต้ม กีฬาสองทีมพร้อมครับ กีฬาพร้อม สิบสามเท่ากัน
เอาครับสิบสามสิบสาม เอาเปิด เอายก เอาโอ้
ลูกดี
ย โอ้โหนะครับ
ผู้สร้างได้แต้ม
เอาแล้วครับขึ้นแท่นไปแล้วนะครับคู่สร้างอลูมิเนียมนะครับ
สองเกมแต้มเดียวเกมครับ
เอาละครับอยู่ที่ลูกเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟดีเป็นแต้มจบเกมนะครับชนะทันที
นักกีฬาสองทีมพร้อมครับ นักกีฬาสองทีมพร้อม สิบสี่สิบสาม
สิบสี่สิบสามเกมไม่เกม เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง เอายก โอ้โห
สิบสี่เท่ากัน
เอาเปิด เอา
ผู้สร้างได้แต้ม
เอาแล้วครับ บีบหัวใจกองเชียร์บีบหัวใจคนดูทั้งสองฝั่งแล้วครับ ถ้าชนะเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับ
กีฬาสองทีมพร้อมครับ สิบห้าสิบสี่
สิบห้าสิบสี่เกมไม่เกม เอาเสิร์ฟไปโอ้ยไม่ข้าม
เสียครับ สองเดียวได้แต้ม
เอาสู้กันไปครับดิวคู่ไม่เกินสิบเจ็ดแต้ม
เกียร์สองทีมพร้อมครับ สิบห้าเท่ากัน
สิบห้าสิบห้า เอาเปิด เอายกปักเขาให้โอ้ย
ผู้สร้างได้แต้ม
ลูกเตะนะครับครับโอ้โหไม่รู้ไปพากยังไงนะครับ ลูกลอยขึ้นไปเจ้าเก่งสวน โอ้โหนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ
สิบหกครับสิบหกสิบหกครับสิบหก
ปากเกตชัดเจนครับแอดขอบคุณครับทักทายคุณดวง
กีฬาสองทีมพร้อมครับ
ขอนแก่นด้วยนะครับ
กีฬาพร้อมสิบหกสิบห้า
สิบหกสิบห้าเกมไม่เกม เกมไม่เกมเปิดหนึ่งเอา ยก โอ้ย ยังไม่เกมนะครับโอ้โห ทักทายคุณเฉลิมชาติวงเสนาด้วยนะครับ แต้มเดียวเกมนะครับ ใครพลาดคือแพ้นะครับ
กีฬาสองทีม แต้มเดียวเกม
สิบหกต่อสิบหก ใครพลาดคือจบเกมนะครับผู้ชนะเข้าไปชิงชนะเลิศ สิบหกสิบหก วัดกันที่ลูกเสิร์ฟ
กีฬาสองทีมพร้อมครับ
เสิร์ฟดี
กีฬาแต้มเดียวเกม
ต้องวัดที่ลูกบล็อกถ้าเสิร์ฟไม่ข้ามคือแพ้นะครับ
กีฬาพร้อม สิบหก เท่ากัน
เกมไม่เกม เกมไม่เกม เอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้โอ้โหนะครับ
ผู้ดี ผู้สร้างได้แต้ม
ผู้สร้างเขาไปชิงชนะเลิศ
ผลการแข่งขัน ผู้สร้างอลูมิเนียมชนะสองเวทีเอด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งเซตให้กีฬาสัมผัสดูครับ
ผู้สร้างทำได้นะครับเข้าไปชิงชนะเลิศกับพม่านาตายีนะครับ เอาแล้วครับสนุกแล้วครับรอบชิงชนะเลิศนะครับ พม่าตาตายีนะครับอดีตตะกร้อ ชาวเมียนมานะครับ อดีตทีมชาติชาวเมียนมา เจอกับโค้ชโอ๊ตเลวัตนะครับอดีตตะกร้อทีมชาติไทย ในตัวแบ็กเสิร์ฟสี่สิบบวกโอ้โหสนุกแล้วครับ